บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ชีวิตในวันหนึ่งวันหนึ่ง ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ประเดี๋ยวก็วันประเดี๋ยวก็คืน ได้บายหน้าไปสู่ความเสื่อมสลาย จากเด็ก สู่วัยรุ่น จากวัยรุ่นก็สู่วัยกลางคน จากกลางคนก็เข้าสู่วัยชรา ร่างกายของเราก็เข้าใกล้ความเสื่อม ความตายไปเรื่อยๆบุคคลผู้มีปัญญา ควรสอนตัวเองอยู่เสมอว่า ช่วงเวลาชีวิตนั้นน่ะสั้นนัก เราไม่ควรเป็นผู้ประมาท พึงเร่งทำความดี เพราะใครเล่าจะรู้ว่า ความตายจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ หรือในวันนี้ ดังนั้นให้มันประพฤติปฏิบัติธรรมทุกๆวัน เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ จิตใจให้แน่วแน่ ที่จะมุ่งแสวงหาที่สุดของชีวิต คืออายตนะนิพพาน เหมือนกับพระอริยเจ้าทั้งหลาย ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายสบายนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยให้เสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆจนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้ว คำภาวนาก็จะค่อยๆเลือนหายไปเอง เราไม่ต้องกลับมาภาวนาใหม่ ให้รักษา ใจนะ หยุดนิ่งอย่างเดียว สำหรับท่านที่ชอบนึกถึงองค์พระ ก็ให้นึกถึง พระพุทธรูป ที่เราเคารพบูชา องค์ใด องค์หนึ่ง หรือนึกเป็นพระแก้ว ใสๆก็ได้ โดยนึกอาราธนา ให้ท่านมาอยู่ในกลางกายของเรา นั่งทำสมาธิ ภาวนา หันหน้าออกไปทางเดียว กับตัวของเรา ให้นึกถึงองค์พระไป เรื่อยๆอย่างสบายๆนึกให้ต่อเนื่องกันไป ส่วนท่านที่ไม่ถนัดในการนึกถึงดวงแก้ว หรือองค์พระ อยากจะวางใจเฉยๆ ก็ให้ทำใจหยุด นิ่งเฉยๆอย่างสบายๆตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดก็ได้ นะจ๊ะ มีวาระแห่งภาษิต ที่ปรากฏอยู่ ในสปริวาราสนะเถราประธานที่หก ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าปัทมุตระ ผู้เป็นอัครนายกของโลก ผู้ซื่อตรง มีพระหฤทัยมั่นคง ประทับนั่งบนอาสนะนั้น ทรงประกาศอานิสงส์บิณฑบาตว่า พืชแม้จะน้อย ที่ชาวนาปลูกลงในนาที่ดี มหาเมฆ ยังสายฝนให้ตกเสมอ ผลย่อมยังชาวนาให้ยินดีฉันใด บิณฑบาตนี้ ท่านปลูกลงในนาดี ผลจะยังท่านให้ยินดีในภพที่เกิด ฉันนั้น การทำบุญให้ทาน เป็นสิ่งที่เราชาวพุทธทั้งหลาย ทำได้อย่างง่ายๆและก็คุ้นเคยกันมายาวนาน ในตอนเช้าๆของทุกๆวัน เราก็จะมาใส่บาตร โดยจะเตรียมข้าวปลาอาหาร ที่ละเอียดประณีต ด้วยความเบิกบานใจ น้อมถวายแด่พระสงฆ์ผู้ทรงศีล ที่ออกเดินบิณฑบาตยามเช้า อันเป็นสมณกิจ โปรดญาติโยม เป็นภาพที่คุ้นตาของชาวพุทธ การสร้างบุญอย่างนี้ เรียกว่าการถวายบิณฑบาต หลวงพ่อขอขยายความอีกสักเล็กน้อย คำว่าบิณฑบาตนี้นะจ๊ะ แปลตามศัพท์ก็แปลว่าการตกลงไปของก้อนข้าว หมายถึงกริยาการที่ทานบดีทั้งหลาย น้อมถวายอาหารหวานคาวลงไปในบาตร และพระคุณเจ้าทั้งหลายก็น้อมตัวลง รับทานนั้น การถวายบิณฑบาต เป็นทางมาแห่งมหากุศล เป็นประเพณีที่ ชาวไทย ชาวพุทธทั้งหลาย ปฏิบัติกันมายาวนาน นับตั้งแต่บังเกิดมีพระพุทธศาสนา เกิดขึ้นมาในโลก ข้อความแห่งพระคาถา ในเบื้องต้น ที่หลวงพ่อได้กล่าวไปนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่า ปัทุมุตตระ ท่านได้ตรัสเอาไว้เมื่อครั้งอดีตกาล โดยได้ตรัสถึงอานิสงส์ใหญ่แห่งการตักบาตร หากผู้ใดได้สั่งสมบุญอย่างนี้ บารมีก็ย่อมจะเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน เป็นการยืนยันว่าการถวายบิณฑบาต ที่ทำถูกเนื้อนาบุญเลิศ ย่อมมีอานิสงส์มากมายมหาศาล ผลแห่งความดีงามที่บังเกิดขึ้น ก็จะเป็นมหาสมบัติ ติดตามตัวไปในภพเบื้องหน้า และภพต่อๆไป นับภพ นับชาติไม่ถ้วน ในวันนี้หลวงพ่อจะนำประวัติการสร้างบารมีของพระอริยเจ้าในกาลก่อน ที่ท่านได้เสวยผลแห่งบุญ ที่เกิดจากการถวายบิณฑบาต มาเล่าให้ลูกๆทั้งหลาย ได้รับทราบ พระเถระเจ้าองค์นี้น่ะ มีนามว่า พระสัปปริวาราสนเถระ ซึ่งท่านได้เกิดมาตรงกับยุคสมัยของพระผู้มีพระภาค ปทุมุตตระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ในยุคของพระองค์ท่าน เหล่าพระสาวกพุทธบริษัท อุบาสก อุบาสิกา จะถวายบิณฑบาตกันเป็นวัด ต่างคนก็ต่างขวนขวายเอาบุญกันอย่างเต็มที่ พระเถระรูปนี้ ในอดีต ท่านเคยบำเพ็ญบุญกุศลเอาไว้ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ สั่งสมบุญทั้งหลายอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพาน ในภพนั้นๆ จนมาถึงในสมัย ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ ท่านก็ได้มาบังเกิดในตระกูลที่มีชื่อเสียงมากทีเดียว เป็นตระกูลที่สมบูรณ์ด้วย ทรัพย์สมบัติ ที่คนร่ำรวยทั้งหลายจะพึงมี ท่านอยู่ในท่ามกลางครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งล้วนแต่เป็นสัมมาทิฏฐิ เพราะหมู่ญาติ หลังจากที่รับทราบว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ทุกๆคนก็จะหาโอกาส ไปฟังธรรมจากสำนัก ของพระบรมศาสดาอยู่เนืองนิด เด็กทารกผู้มีบุญเก่ามาดีนี้ พอเจริญวัยแล้ว ก็มีโอกาสตามหมู่ญาติ ไปฟังพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดา ที่ละเอียด ลึกซึ้ง ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกรรมและผลกรรม จึงทำให้คิดว่า เรานับเป็นผู้ที่มีความโชคดีอย่างมาก ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาสรู้แจ้ง เห็นจริงในชีวิต ได้รู้ว่าการเกิดมาครั้งนี้น่ะมีความหมายมาก ถ้าหากเราได้สร้างบารมี ได้สั่งสมบุญ โดยไม่ประมาทในชีวิต เมื่อคิดได้อย่างนี้ ก็ทำให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใส ขึ้นมาอย่างท่วมท้น ไม่คลอนแคลนในพระรัตนตรัยเลย มีความเชื่อมั่น ในผลแห่งการทำความดี คิดว่า พระบรมศาสดา และพระสาวก ออกบิณฑบาต แสวงหาภัตตาหารกันทุกๆวัน ควรที่เราจะถวายทาน คือถวายบิณฑบาตทุกวัน เอาบุญใหญ่กับพระบรมศาสดา และเหล่าพระสาวก พอคิดอย่างนี้ ก็ได้ตระเตรียมภัตตาหาร ที่ละเอียดประณีต มีข้าวปลาอาหารมากมาย ที่ควรแก่สมณะบริโภค โดยตั้งใจจะถวายบิณฑบาต แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยโภชนะ มีรสเลิศต่างๆแล้วก็ยังตระเตรียมดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม เพื่อนำไปประดับอาสนะ ที่นั่งสำหรับฉัน พอตระเตรียมบิณฑบาตเรียบร้อยแล้ว ก็อาราธนาพระบรมศาสดา พร้อมกับพระสาวกทั้งหลาย มารับบิณฑบาต หลังจากถวายทานอันประณีตนั้นแล้ว ก็บังเกิดมหาปิติ ที่ไม่มีประมาณ ได้รำพึงว่า ในวันนี้ นับเป็นวันที่ดีที่สุดของเรา ที่ได้สร้างบุญกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ในขณะที่กำลังรำพึงด้วยมหาปิติอยู่นั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ อัครนายกของโลก ก็ปรารถนาที่จะให้กุลบุตรนี้ เชื่อมั่นในผล แห่งการสร้างบุญยิ่งยิ่งขึ้นไป พระองค์จึงทรงประกาศอานิสงส์แห่งบิณฑบาตว่า พืช แม้จะน้อยที่ชาวนาปลูกลง ในนาที่ดี มหาเมฆ ยังสายฝนให้ตกเสมอ ผลย่อมยังชาวนาให้ยินดีฉันใด บิณฑบาตนี้ ท่านปลูกลงในนาดี ผลจากยังท่านได้ยินดี ในภพที่เกิดฉะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่า ปทุมุตตระ ครั้นตรัสอย่างนี้แล้ว ก็บ่ายพระพักตร์ เสด็จไปทางทิศอุดร ด้วยอานุภาพแห่งบุญกรรมนั้น จึงส่งผลให้อุบาสกผู้มีศรัทธา ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ท่านท่องเที่ยวอยู่ในหมู่เทวดาและมนุษย์ ได้เสวยสมบัติมหาศาล ไม่เคยไปสู่สถานที่ ที่ตกต่ำเศร้าหมองเลย จนกระทั่งมาถึงสมัยพุทธกาลนี้ ท่านก็ได้กลับลงมาเกิดในภูมิของมนุษย์ โดยอานุภาพแห่งบุญที่ได้สั่งสมมาดี ทำให้ท่านเกิดในตระกูลที่ดี มีสมบัติมหาศาลเกิดขึ้น แต่ท่านเองก็ไม่ได้ยึดติด กับสมบัติเหล่านั้น ได้สละสมบัติทุกอย่างออกบวชใน ศาสนา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เมื่อออกบวชก็ได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ ด้วยอานุภาพแห่งบุญ ที่สั่งสมมาอย่างดีแล้ว ประกอบกับบุญในปัจจุบัน ท่านได้ใช้เวลาไม่นาน ก็สามารถทำใจหยุด ใจนิ่งไปตามลำดับ จนกระทั่งได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา พอท่านบรรลุธรรมแล้ว ก็ได้ใคร่ครวญด้วยญาณว่า เพราะบุญอะไรหนอ ท่านจึงได้บรรลุสันติบทนี้ ครั้นเห็นบุพกรรมแล้วก็เกิดสมนัต จึงเปล่งวาจาว่าที่เราได้เข้าถึงจุดสูงสุดของชีวิตได้ ก็ด้วยอานุภาพแห่งการถวายบิณฑบาต เราสำรวมในพระปฏิโมกข์และในอินทรีย์ทั้งหลาย ขวนขวายในวิเวก ไม่มีอาสวะ เราสมบูรณ์ด้วยคุณวิเศษคือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ก็ด้วยอานุภาพของบุญ เรารู้แจ้งเห็นจริงในชีวิต แทงตลอดในคำสอนของพระพุทธเจ้า กิจของเราได้ทำเสร็จแล้ว นี่ก็ด้วย อานุภาพแห่งการถวายบิณฑบาต ในพระบรมศาสดา ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ และกับพระอริยสาวกทั้งหลาย ถ้อยคำแห่งมหาปิติ ที่พระเถระเปล่งออกมานี้นะ เป็นวาจาที่เปล่งออกมาด้วย ความสุขสมหวังในชีวิต ในผลแห่งความดีงาม ที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เป็นมหาปิติ ที่ไม่ใช่ว่า จะบังเกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆแต่จะบังเกิดขึ้นเฉพาะ กับผู้ที่ทำความดีอย่างเต็มที่เท่านั้น การทำความดีทุกอย่าง เมื่อตั้งใจทำอย่างเต็มที่ เต็มกำลัง ก็จะมีมหาปิติอย่างไม่มีประมาณ เหมือนเรื่องราวที่บังเกิดขึ้นกับพระเถระรูปนี้ เพราะฉะนั้น การที่ลูกๆทุกคน ได้ทำบุญตักบาตรกันอย่างสม่ำเสมอ ทุกๆวัน เป็นเรื่องที่ดีงามนะจ๊ะ เป็นสิ่งที่นักสร้างบารมีทั้งหลาย ควรหมั่นทำกันอย่างสม่ำเสมอ เมื่อทำอย่างต่อเนื่องแล้ว มหาปิติก็จะมาเกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดเวลา บารมีก็จะเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ลูกๆทุกคน ต้องหมั่นตักบาตรให้ทานกันทุกๆวันนะจ๊ะ จะได้มีมหาสมบัติใหญ่ ทั้งที่เป็นโลกียะ และอริยสมบัติ ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์